สวัสดีครับ ลัคนาราศีที่ 6 นะครับผมลัคนาราศีมีน แฮร์รี่ควินของเรานะครับ ตอนเขา work from home รู้ไหมครับ เขาเป็นยังไงครับ เขาก็จะตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าดาวพุธนะครับ ไปอยู่ในเรือนของสหัชชะเป็นเวลานานมากนะครับ ประมาณสัก3 เดือนเนาะทุกราศีทุกลัคนาก็เลยกินเก่งนะครับ work from home ก็เลยมีรูปร่างอย่างที่ present นั่นแหละครับ เห็นไหมช่องนี้มันมีคอนเซปต์ตลอดแหละนะครับผมไปดูกันครับลัคนาราศีมีนนะครับผมว่าวันที่ 15 มิถุนาจนถึงประมาณ 17 กรกฎาคมเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวอาทิตย์ครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของพันธุนะครับ บ้านขวนขวายนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านขวนขวายแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็นช้างเท้าหน้านั่นเองนะครับ คนลัคนาราศีมีนต้องเป็นช้างเท้าหน้าที่จะต้องจัดการรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคนที่บ้านสารพัดต่างๆ นานารวมถึงการเป็นที่ปรึกษาเป็นเรื่องของการเงินการซ่อมบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์เองมาอยู่ในเรื่องของพันธุเหมือนกัน ดาวศุกร์ทำให้สวยทำให้ดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เอง 15 มิถุนายนจนถึงประมาณ 11 กรกฎาคมนะครับ คนลัคนาราศีมีนเอง ช้างเท้าหน้าดูแลเรื่องเกี่ยวกับที่บ้าน จัดการดูแลซ่อมบ้านรางน้ำฝนประมาณนี้นะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์เองมีตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะครับ โชคจากการงานความรอบรู้ช่างคิด ความเฉลียวฉลาดทันคนนะครับ มีอำนาจขาดเพื่อนไม่ได้นะครับ ความก้าวหน้าทางการงานนั่นเองนะครับ ก็ไปอยู่ในเรือนของพันธุแปลว่าขวนขวาย คนลัคนาราศีมีนฝันอะไรต้องไปให้ถึงนะครับ อยากได้อะไรอยากได้การงานใช่ไหม ก็ต้องทำให้ได้ ก็ต้องหาให้ได้นะครับ เพราะว่าอาทิตย์เป็นถึงราชาโชคนะครับ โชคจากราชา โชคจากการงาน โชคจากบริษัทนะครับ เพราะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีมีนจะได้งานไปได้ไหม ได้แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการขวนขวายของตัวคุณเองด้วยนะครับ ดาวย้ายเข้ามาดี แต่มันติดคำว่าขวนขวายนะครับ เป็นพันธุนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานที่บ้านเรื่องความรับผิดชอบช้างเท้าหน้า เรื่องของการซ่อมบ้าน และก็ตามมาด้วยเรื่องของการขวนขวายหาตำแหน่งงานใหม่นั่นเองนะครับ 48 ยังคงวุ่นวายกับคนรอบข้างนะครับ 3 อยู่ปุตตะก็ขี้เกียจบ้างเป็นบางเวลา เกตอยู่ในเรือนของปัตตานีก็มีคนคอยช่วยหนุนคุณอยู่นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นส่วนใหม่ได้ไหมได้มฤตยูยังอยู่ในกระดุมพระเวลาได้ได้มาก เวลาที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย หรือว่าคิดมากคิดเยอะนะครับ คิดไม่ตกดาวเสาร์อยู่ในลาภะปีนี้ยังไงเนี่ยถึง 66เนี่ยคนลัคนาราศีมีนเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภใหญ่อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเหนื่อยพอไหม นั่นเองนะครับลาภจากผู้หญิงลาภใหญ่นะครับแล้วก็ดาวที่เสียดวงเดียวคือดาวพฤหัสครับตกอยู่ในเรือนของวินาศผู้ใหญ่สุขภาพต้องระวังไว้เพราะนั้นในช่วงนี้15มิถุนายนจนถึงประมาณ11กรกฎาคมตีความในเรื่องของการงานถือว่าดีถือว่าเป็น อะไรที่เราจะต้องขวนขวายหาให้ได้นะครับใครหางานใหม่ตอนนี้ต้องรีบหาให้ได้นะครับเพราะว่าเลยจากนี้ไปมันก็เข้าปุตตะแต่ปุตตะเขาเป็นมหาจักรอาทิตย์ก็มีเกณฑ์อยู่2เดือนนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ช่องนี้จะบอกวิธีการทำงานของคุณไปต่อที่ในช่วงที่2นั่นคือ25มิถุนาจนถึงประมาณ20กรกฎาคมดาวศุกร์นั้นเสิร์ชและเป็นราชาโชคอย่างที่บอกครับว่าเดือนนี้ดาวที่ย้ายมีตำแหน่งทุกดวงนะครับดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะครับโชคจากความรักโชคจากการงานการเงินการเงินนะครับเพราะดาวศุกร์คือการเงินและความรักการงานคุณได้มาแล้วดาวศุกร์ก็ต่อรองได้นะครับในเรื่องของการเงินนะครับแต่มันอยู่ในเรื่องของปุตตะคือบริวารอาจจะค่อยเป็นค่อยไปตามมาทีหลังดาวศุกร์ราชาโชคนั้นหมายความว่าเป็นที่รักใคร่มีเสน่ห์ใครเห็นใครชอบชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างที่ไม่ต้องที่จะต้องการอะไรตอบแทนงานเกี่ยวกับงานศิลปะงานเกี่ยวกับเรื่องของของเก่านั้นน่าจะดีนะครับเพราะนั้นถ้าจะหางานแนวนี้ได้ไหมเรื่องของดาวศุกร์การดูแลการmaintenance อะไรประมาณนี้หรือการเป็นที่ปรึกษานะครับงานของคนลัคนาราศีมีนจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าคุณจะหางานนะครับดาวศุกร์ตกปุตตะเขาบอกความรักอาจจะตามมาทีหลังแรกๆไม่ได้รักกันค่อยเป็นค่อยไปนะครับการเงินตามมาทีหลังเนาะได้อาทิตย์ราชาโชคได้ศุกร์ราชาโชคมีตำแหน่งของดาวก๊กโจร3678อยู่นะครับสัชพันปุตตะแล้วก็ลาภะเนาะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับแต่67อยู่ด้วยกันก็มีเกณฑ์ที่จะเสียลาภให้กับบริวารที่ขี้เกียจเพราะอังคารนิดได้ด้วยเช่นเดียวกันไปต่อที่ในเฟส3กันนั่นคือ4ดาวพุธนะครับ2กรกฎาคมจนถึงประมาณ20กรกฎาคมนะครับดาวพุธย้ายเสิร์ชเป็นเกษตรบดีย้ายเข้าสู่เรือนอะไรครับพันธุนะการขวนขวายค้าขายการสื่อสารการเจรจาการพูดมากพูดเร็วในบ้านของคุณนะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายทำงานประจำก็ทำได้ติดต่อราชการก็ดีนะครับค้าขายก็ดีนะครับ14คือการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเรื่องเกี่ยวกับบ้านการขายบ้านนั่นเองหรือทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะต้องทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องบ้านขายบ้านได้ซื้อบ้านใหม่หรือ ทำสัญญาอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้นะครับเพราะมันเล็งไปหาการงานกัมมะนั่นเองถือว่าดาวพุธดีครับจะเจรจาค้าขายจะขายของหน้าบ้านคุณจัดการไปเลยนะครับดาวต่อไปคือช่วงที่4คือดาวเกตครับดาวเกตย้ายจากในเรือนของปัตตนิย้ายมาอยู่ในเรือนของอริละชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับย่อมมีอุปสรรคเข้ามาเสมอนะครับ14แม้จะตกดี6ราชาโชคปุตตะแต่เกตย้ายมาอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูแล้วแบบเป็นแบบว่าแวบวับแวมแวมมาแบบไม่บอกไม่กล่าวมีศัตรูแต่ศัตรูอาจจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองนะครับหรืออาจจะบอกว่าเกตอยู่ในเรือนอริมันก็คือมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้ถ้าบุญเราไม่พอนะครับเร่งทำบุญบุญเราไม่พอมันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้กับตัวเราเกตกระตุ้นที่เท่าไหร่กระตุ้นที่ดาวพฤหัสที่วินาศแล้วก็ไปโยกเข้าหา14ในพันธุเฮ้ยอยากจะขายงานอยากจะขายบ้านอยากจะทำสัญญาปรากฏว่าเกตดันเข้ามาเป็นอริในช่วง9กรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นหลังจาก9กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะแบบมีอุปสรรคศัตรูเกิดขึ้นมีปัญหาเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระวังเพราะฉะนั้นจะทำอะไรคุณต้องทำก่อน9กรกฎาคมนะครับตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตย้ายเป็นมหาอุดด้วยในเรือนอริถือว่าเสียครับไปดูต่อครับในเรื่องของไพ่ครับไพ่ของคนลัคนาราศีมีนนะครับแฮร์รี่ควินของเราออกมาเป็น The Great No อะไรนะ Natural นะครับผม Get Natural ก็คือเรื่องของความเป็นแม่เนาะ The Moon ดาวจันทร์การดูแล I give and I receive nourishment นั่นเองนะครับก็คือเหมือนกับไพ่ของออกมาแล้วอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ออกมาซ้ำอีกเนาะเขาก็คงบอกว่าคนลัคนาราศีมีนเองต้องดูแลคนที่บ้านดูแลเกี่ยวกับพฤหัสที่วินาศนะครับต้องมีความเป็นแม่มีความที่จะต้องดูแลเผื่อแผ่เอาใจใส่คนรอบข้างของคุณนั่นเองนะครับ keyword ของเดือนนี้เป็นอย่างนี้เนาะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับไปเรื่องของการงานครับการงานวันนี้เราจะใช้ The FoolsWisdom นะครับเพื่อให้เป็นไปตามคอนเซปต์ของ Harley Quinn เห็นไหมที่นี่ดูดีมีสาระมีคอนเซปต์นะครับ The Bountiful การงาน The Fool Wisdom is the life in the balance นะครับการงานคุณอาจจะโหลดหนักเยอะแยะจนเกินไปเป็น bountiful นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์โอ้โหอยากได้งานอยากได้เงินอยากได้ค้าขายอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยไงการงานของคุณมันก็เลยแบบว่า the fool มันก็เลยมาบอกเลยว่าโง่ในเรื่องของการ balance ชีวิตไม่เป็นเพราะฉะนั้นการงานของคุณ bountiful ครับบอกให้คุณ balance ชีวิตให้เป็นเอาพอเพียงเอาพอจังหวะให้ได้ ไม่เยอะไม่มากอย่าเยอะจนเกินไป ไปเรื่องของการเงินครับ การเงินเป็นอะไรครับ การเงินของคุณเป็น the joyful นะครับผมโง่ในเรื่องของความ enjoy นะครับ enjoy yourself นะครับเขาบอกว่าอันเนี้ยคือในเรื่องของการที่คุณมีการเงินที่ดี คุณก็เลยจ่ายเงินไปด้วยความสนุกความสนุกสนานนู่นนี่นั่นนะครับ ให้ระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกัน เงินทองมันหายากเนาะอย่าจ่ายพร่ำเพรื่อนะเก็บสะสมไว้บ้างก็ดีนะ the joyful นะครับเราจะตีความ joyful เป็นโง่ในเรื่องของการใช้ชีวิตไร้สาระก็ได้ หรือจะบอกว่ามันคือไพ่ the fool ที่ joy ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของการเงิน คุณเองมีอิสระในเรื่องของการเงิน แต่ก็ระวังไว้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ ไม่ใช่ประหลัดนะครับ เพราะประหลัดโดนจับไปแล้วกับเนาะเพราะว่าเป็นของเล่นทางเขานั่นแหละ Toy Story นะครับอ่ะไป The Fool นั่นคือเรื่องของความรักเนาะ Do what feel like นะครับผมความรักของคุณเป็นยังไงก็แสดงความรู้สึกยังไงออกมาก็แสดงออกไปอย่างนั้นนะครับ Do what feel like นะครับทำในสิ่งที่คิดว่าใช่ ความรักของคุณทำในสิ่งที่คิดว่าใช่ทำสิ่งในที่ว่าถูกนะครับ บางทีเขาบอกว่า the soulful แปลว่าโง่ในจิตวิญญาณนะครับ ก็แปลว่าบางทีเราเป็นคนที่แบบไม่รู้เลยว่าความรักเป็นยังไง บางทีเราคิดว่าสิ่งนั้นใช่เหมือนเปรียบเสมือนกัน มัน feel like เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ในเรื่องของความรักเองเขาบอกว่าเป็นการใช้จิตวิญญาณจะใช้ intuition นะครับ เพราะฉะนั้น 4 6 อยู่พันธุ แล้วก็ย้ายมาปุตตะก็ถือว่าโอเคนะความรักของคุณค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ และสุดท้ายคือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเป็น the handful นะครับ keep it simple นะครับผม โอ้โห เรื่องของสุขภาพนี่ไงพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศเกตอยู่ในเรือนของอริใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ แต่บางทีคุณ keep it simple ไง คือเยอะเกินไป เฮ้ย ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ไอ้นั่นก็ต้องระวัง ไอ้นี่ก็ระวัง กลายเป็นบ้ากลายเป็นเครียดไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณต้องดูแลในเรื่องของพันธุแล้วก็ปุตตะ ถูกไหมครับ ช้างเท้าหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพครับ อย่าโหลดเตี้ยจนเกินไปนะครับ เพราะนั้นก็เอาแต่พอเพียงนะครับ ในเรื่องของการ มีโชคลาภเหรอครับโชคลาภของคนลัคนาราศีมีนเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีมีนอย่างที่บอกครับว่าในปีนี้จนถึง 66 เนี่ยคุณอาจจะมีโชคใหญ่เนาะแล้ว 7 นี่ออกทุกงวดเนาะประมาณนั้นเนาะบอกว่าไม่ออกก็ออกนะครับ แล้วก็โชคลาภช่วงนี้เกตมาเป็นอริละ เพราะฉะนั้นต้องก่อน 9 กรกฎาคมนะครับ ก่อน 9 กรกฎาคมอยากทำอะไรก็พยายามทำโชคลาภอาจจะมาหลังจากนั้นอาจจะมาได้ยากแล้วนะครับ เรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ไหม มีตลอดปีนะครับประมาณนี้ในเรื่องของการแก้ไขดาวล่ะครับดาวที่เสียคือดาวพฤหัสเนาะก็ต้องดูแลพ่อดูแลผู้ใหญ่ในบ้านแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของค่าเรียนการศึกษาแล้วเกตย้ายมาเราก็ต้องนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับ นะครับประมาณนี้นะนั่นคือเรื่องของลัคนาราศีมีนครับสวัสดีครับ